ไม่สนดราม่า 5 คู่รักดาราเจอกระแสเมาส์หนักอยู่กินกันก่อนแต่ง บางรายท้องก่อนแต่งด้วยซ้ำจนถูกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันหนักมาก แต่พวกเขาเหล่านี้ก็ไม่ได้แคร์อะไรกับดราม่าเหล่านั้น พร้อมจับมือกันเดินต่อไปจนชีวิตราบรื่นแบบทุกวันนี้จะมีใครบ้างไปดูกันเลยจ้า อันดับที่ 5 ชาคริตแย้มนาม เริ่มเปิดกันที่พระเอกหนุ่มสุดฮอตอดีตฉายาพระเอกไม้เลื้อย ที่แม้ครั้งหนึ่งเจ้าตัวจะเคยแต่งงานมาก่อนแล้ว แต่ก็ได้แยกทางกันไป จนต่อมาจู่ๆวันหนึ่งก็มีข่าวสนั่นวงการว่าพระเอกหนุ่มคนนี้ได้ทำแฟนสาวนอกวงการท้อง และกำลังจะจัดงานวิวาห์ด้วยกัน งานนี้ทำเอาโดนทัวร์ลงกระหน่ำมาก แต่ทั้งสองนั้นก็เคยออกมาเปิดใจบอกได้ว่าทีแรกไม่คิดจะแต่งงานด้วยซ้ำเพราะชาคริตเองนั้นก็เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนแล้ว จึงคิดว่ามันไม่สำคัญอะไร ไม่อยากเสียเวลาคบกัน จริงจังจนถึงขั้นอยากมีลูกกับสาวแอนและรู้สึกว่าแบบนี้มันก็ดี แต่ก็ได้มีการ plan งานวิวาห์เอาไว้ เพียงแต่ว่ามันดันไปเป็นข่าวสนั่นวงการแบบที่เห็นทั้งสองจึงไม่ได้อะไร จนมีลูกชายที่น่ารักด้วยกันแล้วหนึ่งคน เป็นครอบครัวสุดอบอุ่นมากเลยทีเดียว อันดับที่ 4 ตั๊กบริบูรณ์ ดาราตลกมากความสามารถที่ได้แฟนสาวคนสวยดีกรีไม่ธรรมดามาเป็นคู่ชีวิต ซึ่งครั้งหนึ่งเจ้าตัวเคยโดนกระแสหลังจากมีชาวเน็ตจับโป๊ะว่าแอบไปซื้อบ้านเป็นเรือนหอก่อนแต่งงานกับแฟนสาวคนสวย งานนี้หนุ่มตั๊กออกมาชี้แจงทันทีเลยว่าไม่ได้เป็นเรือนหออะไร แต่เป็นบ้านที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานานกว่า 4 ปีแล้ว ส่วนเรื่องแต่งงานนั้นต่างฝ่ายต่างรอให้พร้อมก่อนทั้งคู่ พออยู่ด้วยกันแบบนี้ก็มีความสุขดี ซึ่งปัจจุบันทั้งสองนั้นก็แต่งงานมีลูกด้วยกันที่น่ารักแล้วหนึ่งคน เป็นครอบครัวสายฮาของจริง อันดับที่ 3 ฮารุกาย ต่อกันที่ข่าวคึกโครมมากในช่วงนั้นที่สาวฮารุสุประกอบ และหนุ่มกายรัชานนท์ได้ออกมาประกาศแต่งงานแบบสายฟ้าแลบ พร้อมกับข่าวสนั่นวงการเลยว่าท้องก่อนแต่ง จนกลายเป็นข่าวใหญ่มากในช่วงนั้น แต่ทั้งสองก็ออกมาเปิดใจด้วยแล้วว่า จริงๆแล้วคุยเรื่องงานแต่งกันมานานแล้วถึง 2 ปี ได้มีการสื่อขอและเลิกงามยามดีมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ตั้งใจจะแต่งงานกันวันที่ 4 ธันวาคม แต่ลูกนั้นไม่รอลูกดันมาก่อน เลยต้องเลื่อนมาเป็น 11 สิงหาคมแทน เพราะฮารุนั้นกลัวว่าถ้าท้องโตจะใส่ชุดไม่สวย ซึ่งปัจจุบันบ้านนี้ก็มีลูกที่น่ารักด้วยกันแล้วถึง 3 คน เป็นครอบครัวใหญ่ที่น่ารักมากเลยทีเดียว อันดับที่ 2 ตูน ก้อย คู่รักมาราธอนที่กลายเป็นอีกหนึ่งคู่ที่โดนครหาจากชาวเน็ตหนักเลยว่าท้องก่อนแต่ง เพราะจู่ๆวันหนึ่งก็ได้มีภาพของสาวก้อยแต่งชุดเจ้าสาวถ่ายแบบออกมาให้ได้เห็น แต่ต่อมาหนุ่มตูนก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วว่า เป็นเพียงภาพในละคร แต่ก็รู้สึกซีเรียสแทนบ้านของสาวก้อย เพราะสาวก้อยนั้นเป็นผู้หญิงกลัวจะส่งผลต่อครอบครัวของสาวก้อยนั่นเอง แต่เรื่องแบบนี้ถ้าเป็นจริงก็พร้อมที่จะเปิดเผยเพราะโตๆกันแล้วไม่ใช่เด็กอายุ 17-18 ถ้าท้องจริงก็จะรีบบอกในทันที ซึ่งปัจจุบันทั้งสองนั้นก็แต่งงานและมีลูกที่น่ารักด้วยกันแล้ว1คน กลายเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย อันดับที่ 1 ก๊อตโบ ปิดท้ายกันด้วยคู่รักที่ใครๆนั้นต่างก็อิจฉากันหนักมากของหนุ่มก๊อตจิรายุและสาวโบเบญจวรรณที่ทั้งสองนั้นเคยเจอประเด็นดราม่าจากชาวเน็ตด้วยว่าอยู่ก่อนแต่ง แต่งานนี้เจ้าตัวขอเมินดราม่าพร้อมกับออกมาบอกด้วยว่าห้ามความคิดใครไม่ได้ เมินคนมองว่าอยู่ก่อนแต่งกับแฟนสาวเพราะทั้งก๊อตและโบนั้นไม่ได้มองว่าการแต่งงานเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิต แค่ทำทุกวันนี้ให้มีความสุขก็เพียงพอ ส่วนเรื่องงานแต่งของทั้งคู่นี้จะมีเมื่อไหร่ก็ไม่แน่ชัด เพราะหนุ่มก๊อตเองก็เคยออกมาเปิดใจเรื่องนี้ด้วยแล้วว่า มองเพียงเรื่องการแต่งงานนั้นเป็นเพียงธรรมเนียมที่ทำกันมานาน แต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้ เพราะมันไม่ได้จำเป็นอะไร อยู่แบบนี้ก็ดีที่สุดแล้ว